Think Trade Think DITP Podcast เปิดความรู้เปิดความคิดเพื่อก้าวสู่การค้าระดับโลก เมื่ออุตสาหกรรมแปรรูปอาหารของไทยต้องเผชิญกับความท้าทายด้านกฎระเบียบทางการค้าใหม่ๆ โดยเฉพาะระบบการตรวจสอบย้อนกลับ ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ประกอบการไทยคืออะไร Think Trade Think DITP ขยายความคิดเพิ่มโอกาสทางการค้า พอดแคสต์ของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ มีคำตอบที่ดีเกินคาดมาฝากกันด้วยล่ะครับ ก่อนที่จะไปสู่คำตอบเรื่องทางออก เรามาทำความเข้าใจกับระบบตรวจสอบย้อนกลับกันก่อนสักนิดนะครับ ระบบนี้เกิดขึ้นภายหลังจากที่มีการระบาดและติดต่อของโรคในสัตว์ ซึ่งพบว่าสามารถติดต่อมาสู่คนผ่านการบริโภคได้ การออกกฎให้แจ้งแหล่งที่มาของเนื้อสัตว์บนฉลากเพื่อประโยชน์ในการตรวจสอบข้อมูลจึงได้เกิดขึ้นครับ ซึ่งต่อมาประเทศต่างๆนะครับ โดยเฉพาะสหภาพยุโรป สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น แคนาดา และอีกหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยต่างก็ให้ความสำคัญกับระบบนี้มากขึ้น เพราะการมีระบบตรวจสอบย้อนกลับ ไม่เพียงแต่จะทำให้รู้ถึงแหล่งที่มาของสินค้าเท่านั้นนะครับ แต่ยังช่วยให้มองเห็นภาพเส้นทางการเดินทางของอาหารที่ชัดเจน หากพบอาหารที่ไม่ปลอดภัย ก็จะสามารถติดตามได้ว่าปัญหาเริ่มต้นที่จุดใด อันจะนำไปสู่การดำเนินการแยกอาหารที่ปนเปื้อนได้ตรงจุด ช่วยลดความเสี่ยง และปกป้องผู้บริโภคจากอาหารที่เป็นอันตรายได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ ประกอบกับผู้บริโภคในยุคปัจจุบันเองเนี่ยนะครับ ก็หันมาใส่ใจถึงแหล่งที่มารวมทั้งกระบวนการผลิตอาหารด้วยเช่นกัน สิ่งเหล่านี้ครับจึงเป็นเหมือนตัวเร่งให้ผู้ประกอบการต้องปรับตัว และสร้างระบบการจัดการข้อมูลให้สอดคล้องกับมาตรฐานใหม่โดยเร็ว ซึ่งวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับเครื่องมือชนิดหนึ่งที่สามารถช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวได้เป็นอย่างดีครับ เราขอเรียกเจ้าเครื่องมือสั้นๆนี้ว่า Cloud ERP ครับ Cloud ERP คือซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการวางแผนและจัดการกระบวนทางธุรกิจ ประกอบด้วย ห้า ระบบย่อยครับ คือ หนึ่ง ระบบบริหารทรัพยากรการผลิต สอง ระบบบริหารจัดการทรัพยากรการเงิน สาม ระบบบริหารจัดการความสัมพันธ์ลูกค้า สี่ ระบบบริหารจัดการห่วงโซ่อุปทาน และ ห้า ระบบบริหารจัดการทรัพยากรบุคคล โดยระบบการตรวจสอบย้อนกลับเนี่ยนะครับ จะอยู่ในระบบย่อยที่เรียกว่า ระบบบริหารทรัพยากรการผลิต ระบบย่อยนี้จะช่วยทั้งในส่วนของการปรับปรุงกระบวนการผลิตและการตรวจสอบย้อนกลับ และที่เกริ่นไว้ข้างต้นว่าดีเกินคาดเนี่ยนะครับ ก็คือได้มีการประเมินไว้ว่าระบบบริหารทรัพยากรการผลิตนี้ สามารถส่งผลให้ยอดขายโดยรวมของผู้ประกอบการเพิ่มขึ้นในอัตราเฉลี่ยสะสมปีละ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีกำไรขั้นต้นสูงขึ้นอีกด้วยนะครับ สูงได้ยังไงน่ะเหรอครับ ก็เพราะว่าระบบดังกล่าวเนี่ยสามารถช่วยให้การวางแผนในการซื้อวัตถุดิบ และการบริหารสินค้าคงคลังมีความเหมาะสมกับความต้องการของลูกค้าในแต่ละช่วงเวลาครับ จึงช่วยให้สินค้าคงคลังหมุนเวียนเร็วขึ้น สามจุดห้า เท่า ช่วยลดความสูญเสียจากการเน่าเสียของสินค้า อัตรากำไรจึงเพิ่มขึ้นนั่นเอง และถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ควรมีการติดตั้งระบบบริหารจัดการทรัพยากรทางการเงินควบคู่ไปด้วย เพราะระบบนี้จะช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถมองเห็นค่าใช้จ่ายในส่วนต่างๆ ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ ส่งผลให้สามารถลดภาระค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และสร้างกำไรได้มากขึ้นไปอีก ที่สำคัญคือ Cloud ERP ยังเหมาะสำหรับผู้ประกอบการที่มีงบประมาณจำกัดด้วยนะครับ อย่าพลาดที่จะอัปเดตความรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการบริหารธุรกิจของคุณนะครับ ด้วยการติดตามฟัง Think Trade Think DITP Podcast กันเป็นประจำด้วยนะครับ โอกาสธุรกิจมากมายรอคุณอยู่ ฟัง Think Trade Think DITP Podcast